สวัสดีค่ะ Stephan Nai Life ค่ะ วันนี้พามาถึง รถไฟ เอ่อ รถไฟใต้ดินนะ Mrt Mrt ภาษี ตรงข้ามซีคอนบางแคก็จะมีตลาดนะคะ เสนีฟู้ดมาร์เก็ตนะ เป็นตลาดโต้รุ่งนะ แต่ว่าอาหาร <laughs> คืออาหารโต้รุ่งนะเขามีขายทองอะไรอย่างเงี้ย เขาจะขายยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย นะ แต่ว่าไอ้ตัวตัวตลาดเสนีฟู้ดเนี่ย ซึ่งซึ่งมันจะมีโซนอาหารอยู่ข้างในเนี่ย มีอาหารพวกตำสั่งก็มีอาหารจานเดียวอะไรอย่างเงี้ย พวกนี้เขาก็จะ ขายหมดก่อนสองสามทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใครมานะ ใครมาเที่ยว แถว Mrt ภาษีเจริญตรงนี้ก็ เอาแวะได้นะ เขาเตรียมคริสต์มาสกันแล้วไฟคริสต์มาสเที่ยวแถวที่อยู่สักหน่อยนะคะ นะ Mrt บางแคนี่เอง ไฟสวยไฟสวย จริงๆเนี่ยข้างหลังเนี่ยค่ะก็จะเป็น ร้านกาแฟอเมซอนอ่าร้านกาแฟอเมซอนก็เหมาะนะคะ นัดคุยงานอะไรกันเนี่ยก็มา นัดที่ Mrt ภาษีเจริญได้นะ ก็มาที่เนี่ยก็จะมีร้านกาแฟด้วย นะ ร้านกาแฟเดี๋ยวไปดูร้านกาแฟว่าเปิดกี่โมงปิดกี่โมง อ๋อเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ นะ ก็คือ Amazon นะสาขานี้ ก็ นี่มานั่งทำงานทำอะไรกันได้เนี่ยเยอะแยะเลย คน แล้วก็มีร้านยาด้วยตรงนี้ แล้วก็ หัวซิงเฮงหัวซิงอ่านะหัวซิง อ่า ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่สะดวกสบายนะ สะดวกสบายค่อนข้างแบบ คือมันเปิดโต๊ะลงมา เป็นพื้นที่ให้คนที่ เบื่อเบื่อนะอยากออกมาเดินตอนดึกอะไรอย่างเงี้ยมาได้ นะ แบบถ้าหากว่ากลัวไม่ไม่มีอะไรจะกินก็นี่เลยเนี่ย นะ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเหมือนกัน <laughs> มีที่จอดรถนะ พี อาร์ ให้เขา <laughs> นะเผื่อนะคะใครแวะมาก็มากินไอเห็นเห็น
แปดสิบสามค่ะนมหมีค่ะ
ไฟเขียวๆข้างหลังนี่ก็คือเป็นร้านดน เหมือนกับว่าร้องเพลงคาราโอเกะได้ คนชอบร้องเพลงคาราโอเกะก็ เอ่อไปสั่งอาหารแล้วก็มีเขาจะมีคิวร้องเพลงเนาะอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะนะคะ อันนี้เป็นชีวิต ซีคอนบางแค <laughs> เพราะว่าตรงข้ามเราก็จะเป็นเนี่ยเป็นซีคอน ตลาดเสนี ฟู้ดมาร์เก็ต นะคะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าจะพาไปเที่ยวไหนอีกเดี๋ยวค่อยๆติดตามดูกันนะคะ นี่ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย เอาปิดตรงไหนเนี่ย